ชนะครับผม
ความพร้อมของทีมและความมั่นใจของทีมเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็มาด้วยความมั่นใจครับผมแล้วก็ เราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้ครับ
มองคู่แข่งของเรา
ครับเป็นทีมที่ดีครับและมีความสามารถครับผม
ฝากถึงแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์หน่อย
ครับ ก็ยังไงก็ฝากแฟนบอลนะครับชาวชลบุรีครับที่ช่วย support กันอยู่ตลอดครับไม่ว่าจะมาเชียร์หรือว่าอยู่ทางบ้านนะครับผมคนมาเชียร์ก็เดินทางให้ ดีนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับแล้วก็มาเชียร์นะครับเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ครับผม